จากนโยบายของรัฐบาลตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศไทย ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง ที่มีเป้าหมายให้ประเทศไทยยกระดับระบบโลจิสติกส์มุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางการค้า การบริการและการลงทุนในภูมิภาค รัฐบาลได้ประกาศนโยบายการพัฒนาพื้นที่พิเศษภาคตะวันออก Eastern Economic Corridor หรือว่า อี อี ซี เพื่อส่งเสริมให้เกิดการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมาย ที่ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมขั้นสูง เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จึงได้มีการมุ่งส่งเสริมการพัฒนาโครงสร้างขั้นพื้นฐาน ระบบสาธารณูปโภค ระบบโลจิสติกส์ การขนส่งสาธารณะ เชื่อมโยงกับการค้าภายในและระหว่างประเทศ โดยการใช้รถไฟฟ้าความเร็วสูง การพัฒนาท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง และการขยายสนามบินทั้ง สาม แห่งได้แก่ อู่ตะเภา ดอนเมือง และสุวรรณภูมิ หนึ่งในกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคต New Engine of Growth ของรัฐบาล คือการผลักดันให้เกิดการขับเคลื่อนในอุตสาหกรรม สิบบวกสอง อุตสาหกรรมเป้าหมายได้แก่ หนึ่ง อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ สอง อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ สาม อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดี และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ สี่ การเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ ห้า อุตสาหกรรมการแปรรูปอาหาร หก อุตสาหกรรมหุ่นยนต์ เจ็ด อุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์ แปด อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ เก้า อุตสาหกรรมดิจิทัล สิบ อุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจร สิบเอ็ด อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และ สิบสอง อุตสาหกรรมพัฒนาบุคลากรและการศึกษาสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษามีนโยบายให้สถานศึกษามุ่งผลิตและพัฒนากำลังคน เพื่อตอบสนองความต้องการกำลังคนในอุตสาหกรรมกลุ่มเป้าหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี วิทยาลัยเทคนิคชลบุรีเป็นสถานศึกษาในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกอยู่ในจุดศูนย์กลางของยุทธศาสตร์ และเป็นกลไกขับเคลื่อนที่สำคัญ ในการก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม เราได้ตระหนักในภารกิจสำคัญ จึงกำหนดแผนยุทธศาสตร์ของสถานศึกษาให้มุ่งเน้นการผลิตและพัฒนากำลังคนให้มีความรู้และสมรรถนะตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ ครอบคลุมเชื่อมโยงทุกกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย นอกจากนี้วิทยาลัยเทคนิคชลบุรียังได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาให้ดำเนินการผลิตกำลังคนภายใต้โครงการศูนย์ความเป็นเลิศทางการศึกษา Excellence Center และได้รับมอบหมายจากคณะทำงานประสานงานด้านการพัฒนาบุคลากรในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี เอช ดี ซี ให้เป็นหน่วยผลิตกำลังคนในด้านระบบขนส่งทางรางโลจิสติกส์และยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาความต้องการกำลังคนอาชีวศึกษาของ อี อี ซี เอช ดี ซี ระยะเวลา ห้า ปีพบว่าสาขาโลจิสติกส์มีความต้องการกำลังคน หกหมื่นห้าพัน ตำแหน่ง สาขาระบบขนส่งทางรางมีความต้องการกำลังคน สองหมื่น ตำแหน่ง สาขายานยนต์ไฟฟ้ามีความต้องการกำลังคนมากกว่า สี่หมื่น หมื่นห้าพัน ตำแหน่ง ด้วยความพร้อมของวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีทั้งด้านบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ มีครุภัณฑ์ที่ทันสมัย อาคารสถานที่ ห้องปฏิบัติการ และมีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ วิทยาลัย พร้อมที่จะเป็นกลไกขับเคลื่อนให้ประเทศก้าวไปสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ในระยะเวลาอันใกล้นี้ นอกจากนี้ วิทยาลัยเทคนิคชลบุรียังได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน ผลักดัน ให้วิทยาลัยเทคนิคชลบุรีก้าวไปสู่การเป็นศูนย์กลาง การผลิตกำลังคนเชื่อมโยงไปสู่อุตสาหกรรมเป้าหมาย มีสมรรถนะมีมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับในระดับสากล โดยมีสถานประกอบการและหน่วยงานต่างๆ ให้ความร่วมมือดังปรากฏในวันนี้ได้แก่ บริษัททรานไทรเรเวลจำกัด บริษัทนิวเรโรดเทคโนโลยีจำกัด บริษัท ที เอ็น จี Corporation จำกัด บริษัทเช็ค ที เอส อี International จำกัด บริษัท N Square Engineering จำกัด บริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชน สมาคมวิศวกรรมระบบขนส่งทางรางไทย บริษัท แซด เอฟ Lemförder Thailand จำกัด บริษัทพนัสแอสเซมบลีจำกัด บริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน สมาคมธุรกิจคลังสินค้าไซโลและห้องเย็น บริษัทเวลิทานส์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทเอเชียฟอร์เวิร์ดดิ้งประเทศไทยจำกัด บริษัทจัดหางานเด็กซ์โลจิสติกจำกัด บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก บริษัท ซี ที ไอ โลจิสติกจำกัด บริษัท แอล เอฟ โลจิสติกประเทศไทยจำกัด บริษัทโปรเจกต์อินเตอร์เนชั่นแนลเทรดจำกัด บริษัท ดี ที ซี Enterprise จำกัด วิทยาลัยเทคนิคชลบุรีมุ่งมั่นพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง เศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ยกระดับการจัดการศึกษา เชื่อมโยงบูรณาการทรัพยากรทุกภาคส่วน มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง ชุมชน สังคม และพร้อมเป็นฟันเฟือง ร่วมกับภาคีเครือข่าย สถานประกอบการ องค์กร หน่วยงานทุกภาคส่วน เดินหน้านำพาประเทศไทย ก้าวสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ และขับเคลื่อน สู่ปลายทางภารกิจของ อี อี ซี เชื่อมโลกให้ไทยแลนด์